โบกี้ไลอ้อนโร่เคลียร์หลังโดนขุดอดีตว่อนโซเชียล ก่อนหน้านี้ นักร้องสาวโบกี้ไลอ้อนตกเป็นประเด็นดราม่าร้อนฉ่าในโลกโซเชียล เหตุโดนขุดอ้างว่ามีพฤติกรรมแง่ลบหลายอย่าง ทั้งนินทาเพื่อนร่วมวงที่เพิ่งมีคอนเสิร์ตร่วมหมาดๆและมีพฤติกรรมนอกใจอดีตแฟนหนุ่มด้วยล่าสุดโบกี้ออกมาชี้แจงถึงเรื่องที่เกิดขึ้นบอกมีทั้งเรื่องที่จริง และไม่จริงสรุปดังนี้ ดราม่าในทวิตต้องแยกแบบนี้นะ มันจะมีทั้งเรื่องที่เป็นเรื่องจริง และเรื่องไม่จริง ซึ่งเรื่องจริงเป็นเหตุการณ์ในอดีตมีการตัดสินใจที่ผิดพลาดของตัวหนูเองในเรื่องส่วนตัว มีความผิดพลาดจริงๆ แต่หนูจะไม่มานั่งแยกแยะนะว่าเรื่องไหนมันได้รับการแก้ไขอย่างถูกต้องตามแบบฉบับที่มันควรจะเป็นตัวโบเองรวมถึงบุคคลที่เกี่ยวข้องมันได้ถูกแก้ไขไปทั้งหมดไปสักพักหนึ่งแล้ว เรื่องมันจบไปแล้ว กับส้มมารี เราทั้งสองคนไม่ได้มีอะไรต่อกันค่ะ แต่ว่าหลังจากเกิดกระแส ก็เคลียร์กันไปเรียบร้อยตั้งแต่ก่อนคอนเสิร์ตแล้วค่ะ ได้คุยแล้วค่ะ ซึ่งความสัมพันธ์ตอนนี้ทุกคนปกติกันดีอะไรที่เคยผิดใจกันมาทุกคนก็ขอโทษกันไม่มีอะไร